ทนายตั้มพูดถึงพี่อัจหลังมีข่าวคดีแตงโมจบแล้ว พูดเรื่องเช็คบิลจบไม่สวย เกิดเป็นประเด็นในคดีแตงโมขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อมีกระแสข่าวว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ยอมถอยยกธงขาว จบคดีแตงโมในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ ถือว่านายอัจฉริยะได้ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว โดยแม่แตงโมจะไปถอนฟ้องคดีที่นายอัจฉริยะฟ้องตรง และเททุกคน โดยไม่ฟ้องใครบนเรือสปีดโบ๊ทล่าสุดทนายตั้มพูดล่าสุดถึงอัจฉริยะหลังมีกระแสข่าวแม่แตงโมจะไปถอนฟ้องคดีแตงโม โดยทนายตั้มโพสต์ล่าสุดไว้ว่าต่อให้แม่ถอนฟ้องตรง แต่คดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดิน แม้แม่แตงโมจะไม่อยากสู้เพื่อแตงโมแล้ว แต่หากพี่อัจฉริยะมีคลิปสำคัญ ก็สามารถทวงคืนความยุติธรรมให้กับแตงโมได้ การเก็บคลิปไว้ดูคนเดียวไม่เกิดประโยชน์ใดๆกับคดีแตงโม แถมตัวพี่อัจเองจะเจอเช็คบิลจบไม่สวยอีกหลายคดี ทั้งหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากทั้งห้าคนบนเรือ ใส่ร้ายว่าพวกเขานั้นเป็นฆาตกร หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาจากแม่ ว่าเป็นแม่ปลอม นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ สร้างความแตกตื่นให้สังคม จากการอ้างว่ามีคลิปมีดกรีดขา และคลิปคำสารภาพจากหนึ่งในห้าคนบนเรือ ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน พรบคอมพิวเตอร์ และอื่นๆอีกมากมาย ผมยืนยันด้วยเกียรติเลยนะครับ ถ้ามีจริง ผมพร้อมปักหลักสู้ไปกับพี่อัจฉริยะ แม้วันคดีนี้หมดแสง แต่ถ้าพี่ไม่มีคลิป ผมก็หมดปัญญาจะช่วยเหลือพี่จริงๆครับ อย่างไรก็ตามทางด้านของทนายเดชา ก็ได้ออกมาชี้แจงว่ากระแสข่าวลือแม่แตงโมจะไปถอนฟ้องคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนั้นไม่เป็นความจริง ซึ่งทนายเดชาได้ตรวจสอบจากคุณแม่พนิดา และทนายของคุณแม่แล้วไม่เป็นความจริง ไม่ได้เป็นไปตามที่นายอัจฉริยะปูดข่าวออกมา ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ